และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือเจ้าพนักงานของหน่วยกำลังคุ้มครองและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน พ.ศ. 2551 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2551 เป็นต้นมา เพื่อเป็นกล่าวให้สามารถปฏิบัติงานช่วยเหลือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดระยองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้มุ่งเน้นการลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติดให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม คืนความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสร้างความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ดำเนินการอย่าง ต่อเนื่องนะครับปัญหายาเสพติด ก็จะ ลดน้อย นะครับแล้วก็ จะเกิดความปลอดภัยในสังคม จากยาเสพติด โดยเฉพาะปัญหา เกิดความแตกแยกเกิดมาจากปัญหายาเสพติด อพชนี้คิดว่า อยู่ใน โลก เสพค้านะครับหรือเข้าไปใช้ยาเสพติดเนี่ย เราก็นำมาสู่กระบวนการตามกฎหมาย โดยเฉพาะปัจจุบันกฎหมายให้ผู้ที่ใช้ยาเสพติดเสพยาเสพติดเป็นผู้ป่วย นะครับแล้วก็มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ค้ายาเสพติดผมคิดว่า ถ้าภาครัฐทุกส่วนพวกเราทุกส่วนช่วยกันปัญหายาเสพติดก็จะเบาบางลงและก็ พวกเราก็อยู่ในระดับของความปลอดภัยจากยาเสพติดได้ค่อนข้าง สูง เนื่องจากมีความเคยชิน และมีความเข้าใจว่ายาเสพติดที่เขาใช้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ติด และเขายังไม่ได้ เพื่อให้มีแรงทำงาน เพื่อจะ ให้สิ่งที่เขามีความสุขจากการได้เสพ มีจุดกระตุ้นให้เขาทำงานได้นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกสมองติดยามาบำบัดรักษา เพราะเป็นผู้ป่วย นั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดในชุมชนเราต้องยอมรับว่ายังมีผู้ป่วยในชุมชนของเรายังเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนรู้จักของเรา ใช่ไหมครับ ตำบลในตำบลท่านดี ตอนนี้เป็นจังหวะดีครับถ้าเกิดทุกท่านได้ดำเนินการโดยเฉพาะโอกาสในการเป็นผู้ป่วย แล้วก็ดูแลโดยพวกเราเองโดยชุมชนเองนะครับถ้าเราค้นหาได้บางครั้งปัสสาวะในการใช้ โดยคนที่อยู่ตามบ้านนะครับพวกเราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แต่นโยบายรัฐบาลต้องการประกาศเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนมาช่วยภาครัฐ เป็นชุดหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านหรือหมู่บ้านอพป นะครับเพื่อมาขับเคลื่อน ในยาเสพติดผมจำเป็นถึงต้องพูดเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ของเราให้เรามีความเข้าใจร่วมกันว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมันยังมีอยู่และดำรงอยู่ แล้วเราเป็นจังหวะที่ดีวันหนึ่ง ดำเนินการเพื่อจะ เฟ้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเข้ามาสู่กระบวนการตามกฎหมายไม่ว่าจะการบำบัดรักษาการฟื้นฟูนะครับผู้ป่วยที่เกิดจากการใช้ยา
กราบขออนุญาตนะครับ ทุกท่านนะฮะ กำลังถ่ายภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ
นะครับอย่าคุยกันถ้าหลับก็หลับไปเลยนะครับไอ้หนุ่มนะเมื่อคืนดึกไหม ไม่ดึก ประจำทุกวันนะอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับคือ